มาตอนนี้นะครับซึ่ง สักครู่นี้ผมได้พูดถึง ความสำคัญนะฮะความสำคัญของ การนำศัพท์ลงในบล็อกสำเร็จรูป แล้ว ต้องรู้จักวิภัตติที่เป็นบล็อกสำเร็จรูป มีวัตถุประสงค์คือก้าวเข้าสู่การแปล อย่างไม่คลุมเครือ คำว่าแปลอย่างไม่คลุมเครือหมายความว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ ว่าศัพท์บาลีนะฮะ เราจะไม่รู้ว่า ศัพท์บาลีตัวนี้สมมุติผมยกเอาศัพท์ คำว่า อันนี้มีแต่ศัพท์ง่ายๆ จันทะหรือจันดะตัวนี้แปลว่าดุร้าย เราไม่รู้หรอกครับว่าศัพท์นี้ มันแปลว่าดุร้าย แต่เมื่อเอามาใส่ในบล็อกสำเร็จรูป นะฮะ เอามาใส่ในบล็อกสำเร็จรูปมันก็เป็น จันตัวนี้ครับ
เป็นโท
จันโดหรือจันโท เราไม่รู้ว่าไอ้จันดะหรือจันทะตัวนี้มันแปลว่าอะไร แต่สิ่งที่เรารู้คืออะไรครับเรารู้ว่าสระโอตัวนี้คือ สิปฐมาวิภัตติที่มันเป็นบล็อกสำเร็จรูปแจกตามปุริสะสิมันแปลงเป็นปุริสะ ซึ่งณวันนี้ เราจะไม่ได้พูดถึงว่ามันคือสิ เพราะเรารู้ว่าแปลงอะกับสิไปเป็นโอ มันมาอีกขั้นตอนหนึ่งแปลงอะกับสิเป็นโอนะครับ พอมันเป็นสระโอมันก็คือตัวแทนของสินั่นแหละ เราจึงรู้ว่ายังไงก็ตามศัพท์นี้มันคืออันว่า มันแปลว่าอันว่า เพราะมันเป็นปฐมาที่หนึ่งมันแจกตามแบบปุริสะ เราก็เอาเหตุผลตัวนี้มา support มา เป็น นะครับเอาเหตุผลเหล่านี้เนี่ย มาใส่กับความเข้าใจของเราแล้วเราจะเริ่มเข้าใจในเรื่องของการแปลมากขึ้น ซึ่งจะต่างจากที่ เราไปท่องโดยที่เราไม่ได้แยกศัพท์มานั่งแยกว่าอันนี้มันคือบล็อกสำเร็จรูปนะอันนี้คือศัพท์ถ้าแบบนั้นเนี่ย ได้ไหมได้ แต่ข้อเสีย เราจะต้องนั่งจำศัพท์ทุกศัพท์เลยครับ นั่งจำศัพท์ทุกศัพท์ อย่างพอเห็นสุริโยเราก็ต้องจำสุริโยหมด เราไม่ได้จำแยกสุริยะกับโอเป็นสุริโย แต่พอเราแยกออกมาสุริยะ สุริยะเนี่ยเราเอาจะไปใส่กับบล็อกตัวไหนก็ได้ นะ เพราะเรารู้แล้วว่ามันคือคำแปลหนึ่ง แล้วก็ จะเป็นสุริยะสมาก็เราก็แปลไอ้เฉพาะตัวสมาไอ้สุริยะเราแปลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เรามองวิภัตติออก ซึ่งการมองวิภัตติออกคือหัวใจของการแปลเลยครับ และก็เป็นหัวใจสำคัญของการแปล ท่านจะหลบจะลี้จะหนีจะเลี่ยงผมไม่ได้ท่านต้องแจกให้ผมฟังครับ <laughs> นะท่านจะต้องพูดให้ผมฟัง ดังนั้นก็กลายเป็นการบ้านเลยครับ คำว่าต้องนี่แหละเพราะคำว่าต้องนี่แหละจึงเป็นการบ้านนะฮะและเป็นการบ้านเนี่ยเป็นการบ้านไม่จำกัดนะครับ การบ้านไม่จำกัดวันนี้จะจบแค่อันนี้เพราะว่าถ้าเลยจากนี้ไปเดี๋ยวบางรูปบางท่านตามไม่ทันพอตามไม่ทันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวท้อเดี๋ยวท้อกลัวท้อครับ การบ้านนะครับเป็นการบ้านแล้ว สั่งการบ้านจบแล้วก็น่าจะจบแล้ววันนี้ การบ้านเยอะนะครับ อ้าวการบ้าน ก็การบ้านก็จากบทเรียนที่ ผมอธิบายมานี่แหละไม่ได้เกินจากนี้ไปครับ ไม่ได้เกินจากนี้ไปการบ้านข้อหนึ่งคือ เขียน ศัพท์ แจกตาม ในบล็อกสำเร็จรูปก็คือแจกตามปุริสะนะครับแต่ผมใช้คำศัพท์ว่าบล็อกสำเร็จรูป มาหนึ่งศัพท์ ท่านเลือกมาศัพท์ไหนก็ได้ยิ่งเจอศัพท์ยากๆยิ่งดีครับเพราะว่าจะได้ฝึกทักษะของตัวเอง สองนะครับการบ้านข้อที่สองก็คือ ท่อง ศัพท์แจกตาม บล็อกสำเร็จรูป ส่งเสียงนะครับส่งเป็นเสียงท่องมาให้ผม ในไลน์ส่วนตัวนะครับขอเป็นในไลน์ส่วนตัว เอารับไม่ทันนะท่านจะเข้ามา <coughs> ก็มีการบ้านอยู่2ข้อแต่การท่องศัพท์แจกตามเนี่ย การท่องศัพท์แจกตามนะครับยิ่ง คือ ไม่ได้ให้ท่านปิดหนังสือท่องนะ สมมติว่า ท่านเอาคำว่าบุคละบุคคลมาแจกตามบล็อกสำเร็จรูปท่านก็เปิดหนังสือเนี่ยเปิดบล็อกเลยครับแล้วก็ท่องใส่ตามบล็อกนี้ ห้ามปิดหนังสือ <laughs> อันนี้ห้ามปิดหนังสือนะครับ ให้เปิดบล็อกสำเร็จรูปแล้วท่องตาม นะครับ ทำไมจึงต้องเปิดบล็อกสำเร็จรูปเพราะจะได้เกิดความเคยชิน แล้ว ท่องมาเนี่ยท่องได้มากกว่า หนึ่งศัพท์ นะครับมากกว่าหนึ่งศัพท์สมมติเลือกศัพท์ไหนเนี่ยมาได้มากกว่าหนึ่งศัพท์ก็ท่านจะขยันท่อง10 ศัพท์ 5 ศัพท์หรือท่านจะขยันท่องมาทั้งหมดให้ผมฟังยิ่งดีครับยิ่งได้มากยิ่งดีก็คือเอาไปแจกตามเพื่อให้เกิดความคล่องปากแล้วก็อ่านออกเสียงให้เกิดความถนัดนะฮะ
แล้วต้นข้าวมันยาว
เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่ง แจกตามนี้เขียนลงในสมุดนะครับหรือเขียนในไหนก็ได้ท่านก็ถ่ายรูปส่งมาก็แล้วกัน เป็นการฝึกการเขียนว่าเราใส่จุดถูกไหมเราใส่จุดหิตถูกไหม เราจะต้องแบ่งแยกแบบไหนเอามาให้ถูกขอเป็นเขียน แล้วการเขียนเอาแค่พออ่านออกไม่ต้องให้สวยงามนะ ผม ก็คือผมเห็นใจนะว่า ถ้าเขียนแบบสวยงามเนี่ย นะถ้าเขียนแบบสวยงามมันใช้เวลานานมาก ประมาณสัก40 นาทีกว่าจะเสร็จ เห็นใจครับเอาแค่พออ่านออกและเขียนถูก นะฮะ พออ่านออกแล้วก็เขียนให้พอแล้วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือนะฮะที่สำคัญก็คือเวลาท่านเขียนมาขอให้ ตรงไหนล่ะ นี่ครับเวลาท่านเขียนมาขอให้ แบ่งฝ่ายให้ดีครับอย่างเช่นฝ่ายเอกวจนะพหุวจนะแล้วก็ขีดขั้นเสีย
อาจาริโยอาจาริยาอาจาริยังอาจาริเยอาจาริเยนะอาจาริเยหิอาจาริเยปิอาจาริยสาอาจาริยายะอาจาริยสา
นะครับ ท่านก็ท่องไปนะฮะท่านก็ท่องไป แล้วก็เขียน เป็นการบ้านส่งมาให้ผมอันนี้ ก็จัดให้เป็นรูปแบบให้ เป็นระเบียบหน่อยแค่นั้นเองครับแต่จะเขียนมามั่วๆนะ ไม่ต้องลองภูมิผมก็ได้นะครับ ส่งมาเถอะ แล้วก็พอเสียงท่องตัวนี้ ขอให้เป็นเสียงท่องที่เรา ทำยังไงนะ คือบางท่านเนี่ยเวลาท่องอ่ะ ส่งเป็นไฟล์ MP4 หรือเป็นไฟล์อื่นมาให้ มันก็ดูเหมือนว่าไฟล์มันจะใหญ่ นะครับ ฉะนั้นเวลามีเสียงท่อง ที่โทรศัพท์ของเรานะครับที่โทรศัพท์ของเรา อย่าดูก่อน นะครับที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้นะฮะก็ขออนุญาต นะครับที่โทรศัพท์ของเราเนี่ยมันจะมีปุ่มไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยมีปุ่มไมค์อยู่นี้ ชี้ถูกหรือเปล่า มีปุ่มไมค์อยู่ที่นิ้วโป้งนะครับตรงนี้เราก็กดปุ่มไมค์นะครับกดปุ่มไมค์ตัวนี้ นะฮะกดปุ่มไมค์นี้มันก็จะขึ้นรูปไมค์แล้วกดค้าง กดค้างก็ท่องไปเรื่อยๆ กดค้างแล้วท่องไปเรื่อยๆพอท่องจบก็ปล่อย นะครับมันก็จะเป็นไฟล์เสียงที่ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ท่านไม่ต้องไปนั่งอัดเสียงถ้านั่งอัดเสียงโทรศัพท์ท่านเต็มนะ memory เต็มนะครับ เอาแบบนี้ส่งไปพอหมดเวลามันก็ตัดหมดไปเลย นะฮะก็จะง่ายกว่า นะครับนี่ อย่างนี้ นี่ครับผมเปิดให้ดูเพราะบางท่านที่ส่งมานี่ไม่ต้องถ่ายเป็นคลิปมานะครับถ้าถ่ายเป็นคลิปก็เป็นเรื่องใหญ่ ก็โอเคครับวันนี้การบ้านสองอย่าง ส่วนท่านจะ ท่องศัพท์แจกตาม ว่างตอนไหนก็ส่งมาได้เรื่อยๆแม้นบทเรียนบทนี้ผ่านไปแล้วท่านก็ส่งมาให้ผมได้เรื่อยๆเพราะเป็นการฝึกทักษะนะฮะ เป็นการฝึกทักษะของการออกเสียงและทักษะของการท่องโดยตรง ถ้าเกิดว่า ปล่อยให้ผ่านตรงนี้ไปโดยที่ท่านไม่ท่องนี่ มันก็จะเสี่ยงนะครับสำหรับการที่จะเข้าสู่บทต่อๆไปแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่เข้าใจ ก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่ ในส่วนของ พิมพ์ได้ไหม ไม่อนุญาตให้พิมพ์ครับ <laughs> เพราะว่าเวลาไปสอบเขาไม่ได้ให้พิมพ์ครับ คือการเขียนเนี่ย นะฮะ พิมพ์มันก็ดีครับมันง่ายแต่ว่าผมไม่อนุญาตให้พิมพ์เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเขียนมันก็คือการเพิ่มทักษะของการจำได้นั่นเอง นะครับการเพิ่มทักษะของการจำได้นั่นเองในเรื่องของการเขียน แต่การพิมพ์พอพิมพ์ไปแล้วคือด้วยความคล่องมือมันไปเฉยๆ มันจะต่างกันกับเรื่องของการเขียนนะครับ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะถนัดพิมพ์ก็ตามแต่ขอเป็นเขียนนะครับ ขอเป็นเขียนโอเคครับมากเลยครับที่ถามมา มีท่านใดสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้ฉันเพล
อาจารย์คะที่อาจารย์ให้ไปท่อง มุนิอะไรเนี่ยต้องส่งไหมคะ
พอเรียนไปถึงนั่นก็ต้องส่งครับ
หรือว่าท่องเฉยๆคะ อ๋อตอนนี้ให้ท่องไว้ก่อนนะคะ
พอเรียนไปถึง ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ไปแล้วท่านที่ท่องได้แล้วก็ ไปท่องต่อ ไปท่องต่อไปเรื่อยๆคือไม่ต้องรอครับเพราะว่าเรื่องของการท่องมันยังมีอีกเยอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสงสัยก็สามารถถามได้ว่าจะให้ท่องตรงไหนบ้างก็จะได้บอกไปว่าท่องตรงไหนบ้างซึ่งตรงนี้บางรูปนี่ใหม่จริงๆตามไม่ทันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผม มีอีกไหมครับที่สงสัย วันนี้ผมจะยุติแล้ว
ไม่มีครับอาจารย์
ไม่มีนะครับ ครับถ้าไม่มีก็
อาจารย์
วันนี้ก็
อาจารย์ครับ
ครับผม
ซูมในโทรศัพท์
ครับ ส่งเป็นแยกกันหรือยังไงครับ
ผมมันไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลย
ซูมในโทรศัพท์ไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ เป็นยังไงครับ
คือตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวจะมาฉันเพล
ครับ
ผมก็เลยปิดที่คอมพิวเตอร์แล้วก็มาใช้โทรศัพท์ ลิงก์เข้าไปมันเข้ามาในโปรแกรม Zoom ซึ่งผมใช้ในคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นไปที่เบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ อันนี้มันเข้าที่โปรแกรม Zoom มันก็เลย มันไม่เหมือนในคอมพิวเตอร์ซึ่งผมไม่ถนัดเลย
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถนนที่ยังไม่เคยไปมันก็อาจจะงงๆอยู่บ้าง หรือว่าท่านติดตั้งซูม
ครับ
ไว้ในเครื่องหรือยังครับ ติดตั้งซูมในมือถือหรือยังครับ
คือตั้งครับ ติดตั้งแอปพลิเคชัน Zoom หรือครับ
ครับ
ติดตั้งแล้ว ครับ ทีนี้พอคลิกลิงก์ที่อาจารย์ส่งมาในไลน์ปุ๊บมันก็จะ คือผมถนัดเปิดในเบราว์เซอร์มากกว่าเปิดในแอป Zoom ครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องลองใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องเข้าใหม่
ครับเดี๋ยวได้จะได้ศึกษาเพิ่มเติมครับอันนี้ผมก็
ช่วงเช้านี่มันจะ
ครับ พรุ่งนี้ก็ตอนเช้า 9 โมงเหมือนเดิม
ครับ ช่วงเช้านี่มันจะ
ครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนผมไม่ได้ มาสอนตอนเช้านะครับก็อาจจะเป็นยกยอดไปตอนเย็นหรือกลางคืนเลยนะครับ ผม
ครับ
จะไม่ให้วันมันผ่านไปต่อวันนะครับมากน้อยก็เดี๋ยวก็จะได้มาพบปะกันครับวันนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าฉันเพลนะครับ สำหรับการบรรยายวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมส่งการบ้าน2ข้อนะครับ กราบนมัสการลาและก็สวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สาธุสาธุครับ